เพื่อนๆวันนี้เรามากินดอกคูณ อยากรู้ว่ามันจะรสชาติยังไง เขาบอกว่ามันกินสดได้แล้วก็เอาไปทำกับข้าวได้ เลือกดอกที่มันตูมๆ ผัดไข่จิ้มน้ำพริกทำแกงส้ม แบบสดเราลองชิมแล้วมันเปรี้ยวๆ มันๆ ขมๆ นิดๆ แต่ดอกคูณนี่มันมีฤทธิ์เป็นยานะเพื่อนๆ ยาถ่ายยาระบาย วันนี้มารวมพลังกับน้ำมะขามเปียกในแกงส้ม เราลองใส่ไปกินแยบๆกำมือหนึ่ง ดูว่าอาการมันจะเป็นยังไง แบบที่มันต้มไปกับน้ำแกงอร่อยมากเพื่อนๆ เหมือนดอกแค มันไม่ขมเลย มันจะรสชาติมันๆ เปรี้ยวๆ แบบสดมันจะกรอบๆ มันๆ กัดโดนเกสรมันจะขม ตรงเกสรน่าจะมีฤทธิ์ยาเยอะเพื่อนๆ บางคนเขาก็เลยเอาใช้แต่กลีบดอกมันกิน แต่แบบต้มแล้วมันไม่ขมไง เราก็เลยกินเพลิน กินไปเยอะอยู่ ประมาณ 2 กำ นึกว่าไม่เป็นไรแล้ว มาเล่นฝักต่อ ฝักมันแข็งมากเพื่อนๆ ต้องใช้ค้อนทุบ ข้างในมันมีเนื้อกับเมล็ด กลิ่นเหมือนมะขามมากเพื่อนๆ เนื้อมันจะเหนียวๆ เหมือนมะขามเหมือนกัน ลิ้นแตะไปขมๆ หวานๆ อันนี้ก็เป็นยาระบายเพื่อนๆ อย่าไปกินเยอะนะเพื่อนๆ ดอกคูณอะเรากินไป 2 กำมือไม่เอาเกสรออก แบบสดแบบต้ม อาการมึนหัวถ่ายสองรอบ กินแยบๆพอนะเพื่อนๆ